ถุงเท้าสวยเนาะ
Et après, j'écris quoi?
Ça, c'est un C V.
Ah. Mais pourquoi t'écris pas? Tu fais des traits comme ça, là.
Parce que c'était comme ça avant.
Enfin, tu rédiges pas.
Après, tu fais, tu changes.
บิลลี่เหม็นกะปิก็ต้องทน
Ça, c'est un C V.
Et après, j'écris quoi après ça?
Non, mais ça, c'est plus pour une lettre de motivation à travailler.
อืม
Donc là, ton début, il est bien, mais c'est bien pour une lettre de motivation, pas pour un C V.
สงสารขาตั้งกล้องเนาะ
Pot au feu.
ฮะ
Pot au feu.
Pot au feu ฝีมือคุณบิลลี่นะจ๊ะ อุ้ย มันก็เหมือนจับฉ่ายนะชลี
Mm.
หอมนะจ๊ะ นี่แต่ก่อนมันมันสิบสิบสองสิบห้านี่เจ็ด
Un kilo,
ที่ไหน
Thaïlande.
อ๋อ ซื้อหนึ่งกระสอบ นี้ซื้อข้าวอีกแล้วนะ ข้าวถูกมากยี่สิบเจ็ดยูโร ยี่สิบกิโลยี่สิบเจ็ดยูโร น้ำ วันนี้หมดร้อยแปดยูโรจุดห้าสาม นี่นะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง กระเทียม เอ้า มันมีแล้วจะซื้อมาอีกทำไมอ่ะ
De quoi?
ไอ
Oignon?
เออ
Oignon,
โอ๊ย ถ่าย มะม่วงนะจ๊ะ มะม่วงแพง มาม่า กระหล่ำดอก คือบิลลี่อ่ะ นางชอบซื้อของเน่ามาด้วยอ่ะ ประจำอ่ะ เห็ด แครอท บวบหวาน เนี่ย ใส่แกงอร่อย แตงกวาก็แพงอ่ะ น้องชลีเนาะ อะไรก็แพงอ่ะ ฮอทดอกนะจ๊ะ เนื้อ อกไก่แปดยูโร อันนี้เส้น เส้นนี่อร่อย ขนมจีน กับหมู หมูเดี๋ยวยูจะหั่นเองใช่ไหมชลี
Ouais, je-
ตัว คือเหนื่อยตอนเรียงอ่ะ ดูดิ ส้มนะจ๊ะ พ่อบ้านคนเก่ง กับกะหล่ำปี เนี่ยกะหล่ำปีอันนี้มันมันจะนุ่มไงบิลลี่ อันนี้เราสอนบิลลี่มันจะมีกะหล่ำปีของฝรั่งมันแข็ง นี่กะหล่ำดอก นี่นะคะกระหล่ำกระหล่ำที่เราบอกอันนี้มันจะแข็ง อันนี้มันจะนุ่ม บิลลี่อ่ะจะซื้อแบบไม่รู้ไง ต้องถ่ายไว้ คือหมูมันมีเอ็นอ่ะบิลลี่แซะแซะแซะแบบ นางตัดสวยนะจ๊ะ นางแซะเอาเอง
Ed è quello che mi ha portato qui.
คือแม่ หมูของบิลลี่ โอ้ยเสียวมีด
Vedete,
ดู
ed è più buia,
บอกว่าจะมา ทำพะโล้ดูดินาง
ci sono un po' di,
ตัด
un po' di ombre in più.
อันนี้นางทิ้งนะ
È la strada che vi porta in dei territori meravigliosi e quindi
นี่เดี๋ยวแล่เนื้อแล้วก็แล่ไก่ตัดผักไว้แช่ช่องฟิต
proseguite.
แยกให้เออบิลลี่หั่นสวยอ่ะ เราหั่นแล้วมันมีติดน้ำมันเนี่ยนางไม่เอา นี่เราแบ่งแยกใส่แช่ช่องฟิต คือล้างมือแล้วอ่ะบิลลี่อันนี้มีบินนี่ อันนี้มันมีเอ็นนิดหนึ่ง
Ouais, mais il faut une steak.
อ๋อนี่อยู่เก็บไว้ทอดแล้วกันปูเป้มันชอบ เอาทำไมคุณเลอะสีมันไม่เหมือนกันนี่ นี่ไว้ทอดเอา เดี๋ยวนี่เก็บไว้ทำพะโล้ นี่เงี้ยไว้ทำพะโล้มีเอ็นอ่ะ เนี่ยเวลาทอดอุ่นฟัวหนึ่งหยิบ ดูหน้า เนี่ยดูหน้าตัวเองเนาะ ล้างมือแล้วอะ คือบิลลี่หั่นสวยมากดูดิ <laughs> บิลลี่ซีเรียสกับการ หั่นหมู นางหั่นดีมาก ถุงเนี่ยเอามาล้างแล้วก็ใส่ต่อแต่ว่าบิลลี่ใช้แล้วก็ทิ้งเลยไง เนี่ยเราล้างแล้วเราก็ตากแห้งมันใช้ได้อีก ต้องประหยัด นี่อย่างละสามชิ้น ไก่มันเป็นสีขาวเนาะ เฮ้ยมันบัง อันนี้เอาอันนี้ยูบอกว่ามันมีน้ำมันไม่ใช่หรอ
Ouais.
อันนี้ไม่มี
Mm.
มันก็เหมือนมีนะเชอรี่ ไว้ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ นี่ต้มข้าวต้มนะแม่ หากล่องมาใส่ ไก่ต่อ ทำเป็นถุงๆ ใหญ่ ดูวิธีหั่น ตัดเป็นอย่างเงี้ย ไม่เอานะเอาทิ้ง อันนี้อันนี้ไก่ทำเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยว่าเราจะกินเท่าไหร่แล้วก็หยิบขึ้นมาเป็นก้อนบิลลี่บอกว่าถ้าแช่แข็งมันเอาออกไม่ได้เอาออกได้เนี่ย เราหยิบขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อนได้เนี่ยเนี่ยสามชิ้นสามชิ้นมันถุงมันเปลือง
Médaille.
ไง
Tu verras. Le Tchekhov médaille.
ได้ เดี๋ยวจะเอาให้ดูวันนั้นที่ทำ คือบวบหวานเขาคุมผ้าตะข่ายดีๆนุ่มๆเนาะเชลีเนาะ ตอนที่เราไปซื้อไอ้ผักบุ้งบิ๊กซีอ่ะ คือแกะสติกเกอร์ยากมากอ่ะ อันนี้ไม่ได้ว่านะคือคือพูดไว้อยากให้เขาเปลี่ยนอ่ะ เปลี่ยนสติกเกอร์ราคา คือมันติดกับผักบุ้งอ่ะกว่าจะแกะได้อ่ะ เหมือนเปนอนอ่ะ คือนุ่ม ไร้สาระนิดนึง เสียงอะไร นี่ไว้ทำโบกิยง คือคุยกันเรื่องผักไม่ค่อยเข้าใจบิลลี่บอกว่า ผักเหมือนกันแต่ทำไมไม่หั่นเหมือนกันแต่บางทีแกงบางอย่างมันไม่ได้ไงบิลลี่อยู่อยู่กับไอนะเรื่องกระหล่ำปีหนึ่งครั้งแล้วไอ้นี้มาเรื่องเรื่องแครอทอีกนะเนี่ย คือแครอทอันเนี้ยเราจะเก็บไว้ทำแบบเหมือนซุปก๋วยเตี๋ยวไง บิลลี่หั่นเลย พัววุ้ง ไปผัดอร่อยหวานเนาะ ที่เราต้มใส่เป็ดพะโล้อร่อย ดูเนื้อฟักทองมัน มีต้องใช้สามแบบนะ ไม่ได้ตำกินนานแล้วไม่ได้เนี่ย พ่อครัวนะจ๊ะ ดู นางทำ บ้านนี้ครัวมันแคบไงบ้านเก่าเราครัวมันใหญ่
C'est عادي.
อืมหัวมันเหมือนใช้เท้า เนี่ยหรอก็อยู่ทำปนกันแล้วยังไม่เก็บไว้ทำกุดกุดหรอ
Si.
เออบิลลี่จะเตรียมทำซุป ใส่เยอะ กี่วันนะกินสองวัน หั่นกะหล่ำอีก เนี่ยกะหล่ำนี่ที่ไอบอกอยู่ว่ามันแข็ง กะหล่ำมันสองแบบเนี่ยบอกให้บิลลี่รู้ว่ากะหล่ำดูระวัง เนี่ย จะให้ดูกะหล่ำนี้มันจะแข็ง เนี่ย แต่กะหล่ำของไอเนี้ยมันแบบไทยมันจะนี้เนี่ยไอบอกให้ยูรู้ไง ทำซุป อุ้ยลกเกะกะ เห็ดหั่นเห็ดต่อนะจ๊ะ สงสารขาตั้งกล้องเนาะ เอา ตู้เย็นเล็ก สลัดมื้อเย็นนะคะ
หืม
พูดกับกล้อง